สวัสดีครับ เราพบกับ NickrockerTV อีกครั้งนะฮะ ใน PB part ที่4 4 4หรือเปล่าวะ เออถ้าพูดผิดก็ช่างมันเถอะครับ นี่อยู่กับติวนะ อัดสิครับ เราก็สนทนากับปาติววัน ปาติวจะโชว์โหด มา part ที่4มันจะเป็น part ที่ เฮ้ย เราปรับเป็น L ไว้
Okay, let's go.
ทำอย่างไรเอ้า ไม่ใช่ L ด้วย รีบปฏิบัติธรรมเลยนะ พับปืนพี่ได้ขอโทษได้ปะล่ะ โอ้ โอ้ย มันโชคร้ายไปครับ เฮ้ย แหมมาดูปืน <laughs> ปืนพก เคสนี้มีปืนพก อะไรอะปาเตียวติดปืนพกไว้อยู่แล้ว กี่นาฬิกา เขาอยู่ หรือไร ถ้าเราแพ้มันจะเสียศักดิ์ศรีNickrockerTV มาก บูมบูม ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เดี๋ยว ใช้อักดีกว่า หนาวเลยเนี่ย บูม บูม อย่างไรก็หมดหรอกครับ เฮ้ย ติวมันอยู่ปะเนี่ย อยู่ปะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับ สวัสดีครับ ใครครับผม ปาระเบิดที่วางขาของ เขา เกิดอะไรขึ้น อย่าเล่นที่เผลอดิ ก็ต้องบอกเหตุผลด้วยครับว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงเรา ก็ขออภัยด้วยถ้าว่ามันจะเสียเวลาที่ผมพิมพ์ <laughs> อย่างใจเขานะ บอกว่ามันไม่ได้ยินเสียงผม บอกว่าเข้าไม่ ได้ มันจะแหลกที่สุดใน3โลก ต้องบอกเลย เรามาช่วยป่าเธอยิงกระจก โอ๊ยเลือด อยู่ไหนว่า อ้าวอยู่นี่ ล็อกเว้ยล็อกล็อกล็อก นี่ PB ROCKER ของแท้เลย ล็อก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  ล็อกดิ ล็อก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  ก็บอกว่าเข้าไม่ได้ มันจะแลกเกินพิฆาตนะรู้เปล่า เนี่ย มาเริ่มไปหาเกิดก่อน โอเค you know you are ฮัมเล็ก but กูฮัมใหญ่ you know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  เอ้ย โอ้โห เราฝีมือไม่เท่าเขาก็ต้องยอมรับในเรื่องนี้ แต่เราเชื่อมั่นในสเปซ มา บอกแล้วเชื่อมั่นในสเปซ แล้วคุณจะรุ่งโรจน์ บานตะไทย อ้าว พวกใช้ OA เสียงนี้ ใช่เลย พิสูจน์ได้ เงียบทำไมอะ เงียบ มาแล้ว ถือคู่ด้วย Help me โอ้ยเย่ นี่โอ้ยเย่ โอ้ยเย่โอ้ยเย่โอ้ยเย่โอเอนี่บอกแล้ว OA ใช้มั่งใช้มั่ง แต่ของเรามันก็สู้แบบ GSL ไม่ได้หรอก เพราะมันแบบถาวร บอกแล้วของเราสู้เขาไม่ได้เขา OA 93 ธรรมดา เขาถึง GSL แน่ พูดสักเขาหล่อ มาปาติวอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เอง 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 เล็งหัว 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 ไม่โดนสักนัด นันนี้ต้องบอกตรงๆ เขาโหดกว่าเรา แต่เรายอมได้ <laughs> You are ฮัมเล็ก but กูหำใหญ่ you know แน่ เล่นสักกูท้อเลย ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยว่าผมกากนะครับ อายุเซกูกาก แย่กูกาก กูกาก มันแหลกอะเรื่องของเรื่อง ก็ไม่เคยโทษตัวเองครับ โทษแต่คอม <laughs> โลซะ เขาอยู่ข้างหลังวะ ข้างล่างแน่ นั่น ปาทะต่อนะ
Chain Stopper.
ต่อไปเขาคงจะใช้ซองควงหรือเปล่า เอา เดินมา รู้สึกขายหน้าวะ
Headshot.
อีก41 วิคงจะกู้มาไม่ทันแล้วล่ะครับ แต่วันนี้ NickrockerTV โชว์กาก เดินผ่านกัน แม่ถือคู่ด้วย 3 2 1 ต
Red team win.
ู้ เขาบอกว่า red team win ทั้งว่าวเขาบอกว่าอีก ครั้ง เปล่า แม่เขาชอบด้วย สงสัยเราต้องไปเปิดปืนเพิ่มมั้งเนี่ย แต่ก็เสียดายปืนนะ เก็บปืนที่เขาแจกมาไว้ ระดับเราก็ ลูกโมบุญละ เพื่อนทุ่มยิง เนี่ย แรงแรงมาก ดีเชสเตอร์มันก็พอๆกับ GSG SSG 9พอๆกัน ว่ามันแรงกว่า เฮ้ยลูกปืนโหด มีช่องเก็บเสียง แม่มีเก็บเสียง ซื้อปืนอะไรอีกล่ะเนี่ย เลือดเราไม่เข้าเลือดเขาอะเลือดเขาตั้ง100 110 132ประมาณนี้ แม่มองแล้วหิวข้าว 7486 รหัสนะครับ ไม่มาสักทีนะ เอาไว้ part หน้าดีกว่ามาแก้ตัว นี้ NickrockerTV สวัสดีครับ ต้องบอกว่า thanks for watching see you later เจอปืนครับ